นี่นะครับพี่ยองกำลังจะ เสียไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วพี่ โอ้โหนี่ไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้เยอะกว่านี้อีกนะ ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพื่อนกัน Channel นะครับ ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเล่นน้ำเย็นๆ ที่จังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับแต่วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวครับมีเพื่อนไปด้วยเพื่อนไปด้วยพี่ยองพี่ยอง พี่ยองที่เคยไปทริปกับเราที่จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้พี่ยองขอไปด้วย แล้วก็นี่ครับพี่ยองมาแล้วพี่ยอง แลมเบต้าขาว ได้ป่ะ
อยู่วะอย่างเงี้ย ไม่ไม่ใช่มันลื่น
เอาละครับตอนนี้ทีมงานพร้อมแล้ว พี่ยองก็แลมเบต้าครับแลมเบต้าสองร้อยขี่ตามหลังมาแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันยาวๆไปที่จังหวัดนครนายกกันเลยครับผม ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาถึง ทางที่จะไปเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ ดูภูเขาสิครับ โอ้โห สวย มากี่ครั้งก็สวยครับจังหวัดนครนายก ดูท้องนา เดี๋ยวดูรถพี่ยองครับพี่ยองกำลังจะแซงฮะ ดูพี่ยองครับนี่ครับ พี่ยองแลมเบต้าครับวันนี้ เนี่ย เดี๋ยวมันเข้าทางนี้แล้ว เดี๋ยวมันเข้าทางนี้แล้วถ้าจะซื้อเราต้องซื้อของอย่างนี้เข้าไปเลย กินข้าวนี่ก่อนวะร้านนี้วะ เอาไหม เนี่ย ไป ซื้อเสบียงเรียบร้อยครับวันนี้ เชฟยองจะทำอาหารให้กิน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้แวะกินร้านเนี้ยครับร้านอะไรเนี่ยครัวเจ๊ออยสี่คูณสี่นะครับ กะเพราขาหมู โอ้โหแจ่มเลยครับกะเพราขาหมู นี่ครับทางเข้าเข้าทางวัดบ้านดง เฮ้ยมัน เดี๋ยว มันใช่เหรอวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดอะเบิร์ดแคมป์ครับมาเลยไปยัง
แคมป์อยู่ครับต้องต้องถามด้านนอกเลยครับจะอยู่ข้างนอกมากกว่าครับเพราะเป็นสนามกอล์ฟครับ
อ๋อ อ๋อครับผมเอ๊ะมันเข้าตรงไหนวะขอบคุณมากครับ ไป เลี้ยวมายังไงวะเนี่ย หลงทางนะครับ นี่มาหาทางเข้ากันใหม่ เอ่อทางไหนวะ
สามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อ๋อ เราดันไปตรงไปสนามกอล์ฟ เขาให้เลี้ยวมาทางนี้ตายแล้ว โอ้โหสวยกว่าอีกครับตรงนี้ ดูวิว แถวนี้ก็จะมี ลานแคมปิ้งเยอะนะครับ เป็นคลองมะเดื่อลานแคมปิ้งเยอะเลย ก็แล้วแต่ชอบใครชอบบรรยากาศแบบไหน แต่น่าจะสวยเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ ถึงแล้ว เดอะเบิร์ด แคมป์ ตะกี้เกือบไปเข้าสนามกอล์ฟซะแล้ว เนี่ย เดอะเบิร์ด แคมป์
เก้าพันสอง สอง กลับรถแล้วเลี้ยวขวาหลักสอง เลี้ยวขวาหลักสอง ขวาเล็กน้อยแล้วเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราถึงเรียบร้อยนะครับที่ The Bird Camp นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเลย โอ้โหสวยมากนะ สวยมากสวยมากนุ่งคนเล่นน้ำเต็มเลยครับ นี่เต็นท์เราสองล็อก ริมน้ำ เอาผ้าใบมาผิดขนาดไปหน่อย เล็กกระจึงหนึ่งแต่ก็โอเคครับนี่ดูน้ำ โอ้โห <coughs> ดูครับ เอาได้เอาได้ นี่พี่ยอง ใครจำพี่ยองได้มั่งทิป สวนกำนันต้นเป็นไงบ้างครับพี่ยองวันนี้ ได้ไหม
บรรยากาศดีมากครับน้ำน้ำแรงเลยนะ ก็ เมื่อกี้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 ก็หลุดไปแล้วคนนึงเกือบเอาไม่รอด
มัน เออ
อ่า
น้ำแรงครับน้ำแรง
ต้องตามไปช่วยต้องตามไปช่วยเมื่อกี้ โอเคครับ
โอเคครับแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนครับ
ครับ
ดูบรรยากาศ นี่นะครับพี่ยองกำลังจะ เปียกไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วพี่ยอง ไปแล้วแรงไหม เฮ้ยตูดออกเฮ้ย <laughs> ไม่แรงเนี่ย
แรง
แรงอะ
กระโดดข้ามนู่นไงไปอยู่นั่นแรง
เหรอ ลึกไหม
ก็บอกกระโดดข้ามไปนี่ไง
มันลึกอ๋อ ไม่น่าลึกอะมั้ง เอามามัดเนี่ย
ขาดมีเชือกอีกดึงไม่อยู่เลยเนี่ย
แล้วมีมาไง เอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ไหว ไม่ได้ขึ้นไปด้วยดีกว่า ไม่รู้วะ
เอาครับ วันนี้ มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้ ไก่ทอดเลยปีกไก่ทอดน้ำปลาแล้วก็
อันไหนอันไหน
นี่นี่นี่ชี้ตรงอ่าปีกไก่ทอดน้ำปลาแล้ว
อ๋อเต็มร้อย
ต้มตีนหมูต้มตีนหมู
อืม
อืมดูบรรยากาศถ่ายบรรยากาศอันนี่ต้มแล้วต้มมันฝรั่งด้วย
อันนี้ อ๋อมันฝรั่ง
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ เป็นไงแจ่มไหมวันนี้ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวทำอาหารกันครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ เออ นี่พี่ยองเราเนี่ย แจ่มแจ่ม สดชื่น นี่นี่นี่เดี๋ยวชิมนี่หน่อย ซุปตีนหมูซุปตีนหมู ดูโอ้โหสุดยอด นี่มีมันฝรั่งด้วย อือหือ เอ้ยได้เว้ย อืมยอด
อืม
แจมแจม
อร่อยอร่อยเอ๊ะน้ำปลาน้ำปลาขวดใหญ่หน่อย
<laughs> แจมแจมแจม โอเคครับ สวัสดีตอนกลางคืนครับ ก็ตอนนี้อากาศหนาวเลย ลมเย็น มันอยู่ริมน้ำครับ ได้ยินเสียงคลื่น เสียงน้ำ โอ้โห สุดยอดครับ ฟินครับ แล้วก็ ตอนนี้ กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อย ก็มีคนมาพักเรื่อยนะครับ คนเข้ามาเรื่อยเลย นู่นตรงนู้นก็มี ตรงฝั่งนู้นก็มี อากาศดีมากครับที่นี่ เดอะเบิร์ด แคมป์ ครับ อากาศดีมาก ก็ คืนนี้น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันต่อว่าเราจะไปไหนกัน คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย ทีแรกว่าจะนอนแล้ว จิตใจมันว้าวุ่น จัดสเต็กอีกสักหน่อย ไงพี่ยองไหวไหมเมื่อคืนนี้
ไหวครับ นอนไปแล้วตื่น
นอนไปแล้วตื่นหนึ่งนะ
<laughs> นอนไปแล้วตื่นหนึ่ง อ๋ออากาศดี
จัดสเต็กอีกสักหน่อย จัดไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ดูบรรยากาศแล้วกัน ตอนนี้หก ตีห้ากว่า เกือบเกือบหกโมง ดูบรรยากาศรอบๆครับ เออผมลืมบอกห้องน้ำมีสองที่นะครับ ตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่ สะอาดอยู่ครับห้องน้ำ อันนี้มีซุ้มขายของก็จะมี ของใช้ทั่วไปขายครับ ปิดสามทุ่ม น้ำแข็ง น้ำดื่ม โซดา ขนม มาม่า อะไรประมาณนี้ครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูน้ำตอนเช้าเป็นยังไง เมื่อวานลงเล่นไม่ได้เลยครับ น้ำแรงมาก ยังแรงอยู่ครับ เล่นไม่ได้อันตรายครับ บรรยากาศ เต็นท์เรา เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของ เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของกันแล้วกันครับ
เข้ามาเพี้ย
เออ ตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาเกิดแล้ว รถพี่ยองสตาร์ทไม่ติด น้องกะทิทนกว่าครับ มันก็ถึกกว่าเยอะ นู่นดูวิวดูวิว
อ๋อ
อะไร ไม่ได้ขาตั้งขึ้น ใช่ไหม เออก็นึกขึ้นได้ นี่ดูครับ โอ้โห สวยมากครับ ดูดูวิว สุดจริงครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับแล้วครับ ไปกลับยังรถติดเรียบร้อยนะ ไปกลับบ้าน ไปนะมัน เฮ้ยลืมค่าเนี่ย ลืมค่ามัดจำ ไม่เอาตังค์ซะแล้ว หมากลางคืนมันหลับไหมหรือว่ามันยืนอยู่งั้นน่ะ มันยืนอยู่เฉยๆเหรอ อ๋อ
มันไม่นอนเหรอ
มันนอนไหมหมา นะครับตอนนี้เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เคลียร์ เอาละครับตอนนี้เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วดูวิวครับ สวยจริง ดูแล้วมีควายเต็มเลย ควายป่าหรือเปล่าเนี่ย เต็มเลย ตัวอ้วนทั้งนั้นเลย ดูครับ ตัวตัวนี้ตัวอ้วนเลย โอ้โหนี่ไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้เยอะกว่านี้อีกนะ ก็สำหรับ เดอะเบิร์ด Camp นะครับ ค่าที่พักมีหลายราคานะลองถ้าเป็นริมน้ำก็จะสี่ร้อยที่ผมมา ต่อล็อกล็อกนึงก็ใหญ่อยู่ ลองทักมาถามเขาอีกที ห้องน้ำสะอาด มีห้องน้ำเยอะอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำอุ่นด้วย มีของขายมีร้านชำครับก็เป็นพวกน้ำแข็งโซดาน้ำดื่ม เอ่อน้ำอัดลมประมาณนี้ครับ ปิดสามทุ่ม แล้วก็ส่วนวิวนี่โอ้โหสวยจริงครับแต่วันนี้น้ำแรงไปหน่อยน้ำแรงไม่ไม่ไม่น่าลงครับ แต่ถ้าน้ำน้อยกว่านี้นิดโอ้โหน่าจะสวยมากเลย นี่ครับ เดอะเบิร์ด แคมป์ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปไหนกันต่อก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ทีแรกว่าจะกลับบ้านแล้ว แวะถ่ายรูปซะหน่อย มาทุกครั้งก็ต้องแวะถ่ายทุกครั้ง